ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่โลกแห่งการฝึกตนที่เรียกว่าเกมได้ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันเหล่า player ได้เข้าสู่โลกแห่งการฝึกตนเพื่อต่อสู้กับเหล่า monster และเพิ่มความสามารถของพวกเขาและในเวลาเดียวกันไอเทมที่พวกเขาได้รับและได้รับการบ่มเพาะที่พวกเขาทำได้ก็ยังนำไปใช้ในโลกแห่งความเป็นจริงได้อีกด้วยจนอยู่มาวันหนึ่งภัยพิบัติก็ได้มาถึงดินแดนของพวกเขา monster นับไม่ถ้วนได้ออกมาจากโลกแห่งการฝึกตนเข้ามาโลกแห่งความเป็นจริงทุกๆครั้งที่เหล่า monster เข้ามารุกรานยังโลกแห่งความเป็นจริง สงครามระหว่างมนุษย์และ monster กลายเป็นสงครามที่ไร้จุดจบ บ้านเมืองพังทลายอย่างต่อเนื่อง ผู้รอดชีวิตบางคนที่ยังเหลืออยู่ยังคงต่อสู้ป้องกันในเมืองสุดท้ายของเหล่ามนุษย์ เมืองนี้กำลังจะล่มสลายแล้วหากยังเป็นอย่างนี้ต่อไปเผ่าพันธุ์มนุษย์จะพินาศนี่มันอะไรกัน ราชาปีศาจตนสุดท้าย นี่มันราชาปีศาจตัวสุดท้าย ราชาปีศาจตัวสุดท้ายปรากฏตัวแล้วและมันก็ยังมีพวก monster อีกเป็นจำนวนมากดาบอมตะกูชินชานในตอนนี้เหลือเพียงแค่ทางเดียวเท่านั้นนั่นก็คือวิชาหวนคืน ด้วยสิ่งนี้ข้าจะสามารถสังหารเทพมารลงได้ทำแบบนั้นนะครับคุณกูหากท่านใช้วิชาหวนคืนท่านก็จะตายไปด้วยนะนั่นคือความหวังสุดท้ายของเผ่าพันธุ์มนุษย์ เราไม่มีทางเลือกอื่นแล้วมีเพียงแค่ดาบนี้เท่านั้นที่จะสามารถตัดกรรมนี้ได้ คุณกูปล่อยให้พวกเราใช้พลังวิญญาณที่เหลืออยู่ช่วยท่านด้วยเถอะครับคุณกูทุกอย่างขึ้นอยู่ที่คุณแล้ว จากจุดนี้ไปปล่อยให้สงครามและความทรมานทั้งหลายจงสิ้นสุดลง หลังจากการต่อสู้ในครั้งนั้นผู้ฝึกตนอมตะคนสุดท้ายของเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็ได้ตายลงไปสงครามอันยาวนานระหว่างมนุษย์และ monster จบลงที่ความพ่ายแพ้ของเผ่าพันธุ์มนุษย์โลกในยุคปัจจุบันเดินหน้าสู่การทำลายล้างและผู้เล่นกูชินชานก็ได้สังหารจอมมารตนสุดท้ายและได้รับโอกาสในการกลับไปเกิดใหม่ ท่านหัวหน้าทำไมท่านมาที่หลุมฝังศพมนุษย์ดึกๆเช่นนี้กันหรือครับหากพวก monster มาเจอเข้ามาเร็วมาช่วยกันเช็คว่าไอ้พวกนี้มันมีของมีค่าอะไรเหลืออยู่บ้างในศพคนตายมันมีของมีค่าเยอะเลยรู้ไหมข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นเองท่านจะแทงศพพวกนี้อีกแล้วเหรอครับ หืม ดาบสั้นเล่มนี้ดูไม่ธรรมดาเลยข้าคงจะต้องแทงอีกครั้งให้ชัวร์ก่อนที่จะรับมันไปเลยนะ ฮะอะไรกัน เอื้อ ปีศาจแกฆ่าหัวหน้าที่นี่ที่ไหนกันแล้วพวกแกเป็นใครข้าเพิ่งจะตายพร้อมกันกับราชาปีศาจไปแท้ๆ แข็งแกร่งอะไรขนาดนี้ จะฆ่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มันอันตรายจริงๆ แกทำให้ฉันโกรธจริงๆแล้วนะ ในสนามรบนี่บุคคลฟื้นมาจากความตาย ทั้งหมดนี่มันคืออะไรกันแน่เนี่ย มันหมายความว่าสถานที่นี้ไม่ใช่โลกปัจจุบันอีกต่อไป แต่นี่มันคือโลกแห่งการฝึกตนข้างในเกม แล้วระบบอยู่ไหน ระบบ แปลกมาก ทำไมถึงไม่มีการตอบสนองจากระบบกันนะ นี่มันหมายความว่ายังไงกัน แก นี่แกเป็นคนหรือผีกันแน่เนี่ย หากแกเข็นฆ่าปีศาจมาแล้วนะพันตน เช่นนั้นแกก็ไม่ควรจะถามคำถามโง่ๆแบบนี้นะ เจ้าเป็นใครกัน ให้ข้าเห็นแผ่นป้ายบนเอวของเจ้าหน่อย ป้ายงั้นเหรอ ป้ายนี้มันมาจากเกมโลกแห่งการฝึกตน แถมมันก็ยังเป็นการออกแบบเดิมอีกด้วย นี่มันเป็นการเข้าใจผิด มันเป็นการเข้าใจผิดกันครับ ที่แท้เจ้าคือพี่น้องจากแคมป์เสี่ยวฉีนี่เอง ตามข้ากลับไปที่แคมป์ไวๆเถอะ ที่นี่มันอันตรายมาก พอมองดูใกล้ๆในชุดเกราะของคนพวกนี้ พวกมันล้วนแล้วแต่เป็นเกราะหนัง มันเป็นรูปแบบของเมื่อ10 ปีที่แล้ว สหาย ปีนี้มันคือปีอะไรกัน นี่คือปีหยงปิง 681 เดี๋ยวนะ นี่มันหยงปิง 681 นี่มันเกมแห่งการฝึกตนจากเมื่อ10 ปีที่แล้วนี่นะ การแจ้งเตือนจากระบบ รีเซ็ตสถานะเสร็จสมบูรณ์ สถานะปัจจุบัน กองทหารแนวหน้า กูชิงฉาน แห่งแคมป์เสี่ยวฉี เผ่าพันธุ์มนุษย์ ฉันในตอนนี้คือกองทหารแนวหน้า กูชิงฉาน การแจ้งเตือนจากระบบสถานะ confirm ฉัน การแจ้งเตือนจากระบบ เปิดใช้งานระบบเทพสงครามเสร็จสมบูรณ์ ในตอนนี้จะเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ ฉันกลับมาเกิดใหม่งั้นเหรอ ฮะ ระบบเทพสงคราม นั่นมัน monster พวกเราจบสิ้นแล้ว ไม่ต้องกังวลนะ นี่มันก็แค่ monster ธรรมดา เดี๋ยวก่อนนะ ทำไม skill ดาบของฉันมันถึงใช้ไม่ได้ผล แค่การฟันไปเฉยๆแบบนี้มันไม่มีทางชนะได้เลย คุณจะต้องฝากความหวังไว้กับประสบการณ์การต่อสู้ของฉันแล้ว ฉันจำได้แล้วจุดอ่อนของมันอยู่ตรงคอ เฮ้ย สถานที่นี้มันเหมือนกับว่าดินแดนของมนุษย์ได้ล่มสลายไปแล้วเลย ในที่สุดพวกมันก็มาถึงที่นี่ monster ที่ได้กินเลือดจากหลุมฝังศพของพวกมนุษย์ จำนวนของ monster ที่เข้ามาในตอนนี้มันมากขึ้นไปอีก แค่ฆ่า monster หนึ่งตัวมันก็ยากพออยู่แล้ว ในตอนนี้ไม่มีทางที่ฉันจะจัดการกับพวกมันทั้งหมดได้เลย มีแกมีที่ซ่อนอยู่ใกล้ๆแถวนี้ไหม ที่นั่นมีป้อมปราการที่มีเวทมนต์ปกปิดอยู่ ไม่ไกลจากที่นี่ เรามาถึงแล้วป้อมปราการ พี่น้องชิงชานเข้ามาเร็วเข้า แคมป์นี้มันปลอดภัยมาก แคมป์นี้มันมีค่ายกลเวทปกปิดอยู่ พวก monster ไม่มีทางค้นพบมันแน่นอน ตั้งแต่ที่เราเข้ามาภายในแคมป์แห่งนี้ข้ารู้สึกถึงการสั่นสะเทือนของวงเวทข้าเกรงว่ามันคงจะทนได้อีกไม่นานหรอก แบบนั้นแล้วเราควรจะทำไงดี หากมีหินวิญญาณอยู่ มันก็คงจะทนไปได้อีกสักพักหนึ่งงั้นข้าจะกลับไปตรวจสอบหินวิญญาณที่อยู่ในแคมป์นะ ข้าแน่ใจแล้วว่าตายพร้อมกับราชาปีศาจตนสุดท้าย คู่นี้เอง ไม่ใช่เมื่อคู่นี้ นี่มันคงจะเป็นชาติที่แล้วของข้า ในชาติที่แล้วของข้า ผู้คนต่างก็คิดว่าโลกแห่งการฝึกตนเป็นแค่เกม ยกเว้นตอนที่พวก monster เข้าไปรุกรานยังโลกปัจจุบัน พวกเราถึงได้รู้ว่าโลกแห่งการฝึกตนนั้นเป็นโลกจริง ๆ เป็นโลกที่มีอยู่จริง ๆ แต่ว่ามันก็สายเกินไปแล้ว สุดท้ายในท้ายที่สุดพวก monster ก็ทำลายล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ และในตอนนี้ความจริงที่ว่าข้าได้เกิดใหม่เข้ามาสู่โลกแห่งการฝึกตนเมื่อ10 ปีที่แล้วกลับมาสู่อดีต หมายความว่าข้ายังมีโอกาสที่จะหยุดยั้งการทำลายล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ แต่ว่าในตอนนี้ข้าจะต้องหาทางเพื่อเอาชีวิตรอด ตอนที่ฉันฆ่า monster ฉันไม่สามารถใช้ skill ดาบได้ จะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ในระยะยาว จริงสิ ระบบเทพสงคราม แจ้งเตือนจากระบบกูชินชาน พลังงานวิญญาณ 45 สถานะปัจจุบัน กองทหารแนวหน้า เสี่ยวชีแคมป์ ระดับการบ่มเพาะในปัจจุบัน ขั้นแรกของขั้นรวบรวมฉี สามารถได้รับพลังงานวิญญาณจากการเข่นฆ่าสิ่งมีชีวิต ยิ่งระดับการฝึกตนสูงมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้พลังงานวิญญาณมากขึ้นเท่านั้น ปัจจุบันฆ่า2 monster ได้รับ4พลังงานวิญญาณ นี่มันแตกต่างโดยสิ้นเชิงจากระบบของเกมในชาติที่แล้วช่างมันเถอะ นี่มันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่สำคัญในตอนนี้ก็คือการหาทางเพื่อเอาตัวรอด ขั้นที่หนึ่งของการรวบรวมฉีอย่างนั้นหรือถึงว่าล่ะทำไมข้าถึงรู้สึกอ่อนแอนักข้าทำได้แค่เพียงรู้สึก แล้วก็ใช้พลังงานวิญญาณได้ในระดับที่ต่ำที่สุด เปิดใช้งานหน้าจอการจัดการระบบเทพสงครามเสร็จสมบูรณ์ ท่านต้องการจะใช้งานฟังก์ชันแรกหรือไม่ ใช้งาน เปิดใช้งานฟังก์ชัน skill เทพสงคราม สามารถเข้าใจได้โดยตรงถึงกระบวนท่าของผู้ถืออาวุธคนที่แล้ว เพียงแค่สัมผัสทางกายภาพกับอาวุธ ความเข้าใจในกระบวนท่าจำเป็นต้องใช้ พลังงานวิญญาณในระดับหนึ่ง ข้าสามารถปลดล็อก skill ได้ง่ายๆโดยแค่การจับอาวุธอย่างนั้นเหรอ โชคร้ายจริงๆ ที่มันไม่ใช่ดาบ การแจ้งเตือนจากระบบดาบสั้นมาตรฐานกองทัพ สามารถมอบ skill ให้ตามด้านล่าง skill แรกท่าฟันแนวนอน 1,000 นักรบ ค่าใช้จ่าย 1 แต้มพลังวิญญาณ skill ที่ 2 เปิดประตูสู่ขุนเขา ค่าใช้จ่าย 1 แต้มพลังงานวิญญาณ เมื่อครู่นี้มันยากมากที่จะต่อสู้กับ monster แค่หนึ่งตัวหากจะต้องไปเจอพวกมันทั้งหมด มันก็เหมือนกับการฆ่าตัวตายดีๆนี่เอง ฉันควรจะฝากความหวังไว้กับการต่อสู้ระยะไกล เพื่อฆ่าพวก monster แล้วก็เพิ่มระดับการบ่มเพาะของฉัน การแจ้งเตือนจากระบบธนูมาตรฐานกองทัพ สามารถมอบ skill ให้ดังนี้ 1. skill เสถียรภาพ ค่าใช้จ่าย 2 พลังงานวิญญาณ 2. ยิงต่อเนื่อง ค่าใช้จ่าย 2 พลังงานวิญญาณ 3. แม่นยำ ค่าใช้จ่าย 4 พลังงานวิญญาณ 4. นางแอ่นเหินคู่ ค่าใช้จ่าย 6 พลังงานวิญญาณ กระบวนท่านางแอ่นเหินคู่ ดูท่าทางจะทรงพลังมาก แต่ว่าจำนวนของพลังงานวิญญาณที่ต้องใช้นั้นเกินกว่าค่าพลังงานวิญญาณในตอนนี้ที่ข้ามี ข้าจะเลือกเสถียรภาพแล้วก็การยิงต่อเนื่อง skill ธนูที่ข้าได้เรียนรู้นั้นข้าเข้าใจมันได้ในทันที มาดูกันว่าการต่อสู้ที่แท้จริงมันเป็นยังไง ความแม่นยำมันก็โอเคอยู่นะ แต่ว่ามันยังขาดพลังไปอยู่ แต่ถ้าหากข้าเพิ่มพลังวิญญาณเข้าไปล่ะ เยอะ เสถียรภาพและการยิงต่อเนื่อง พลังของสองกระบวนท่านี้มันก็ดูไม่เลวนะ ดูเหมือนว่ามันก็พอเป็นไปได้ที่จะฝากความหวังไว้กับระบบเทพสงคราม เพื่อจะฆ่าพวก monster level ต่ำพวกนี้ เรื่องที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ค่อยๆคิดไปแล้วกัน ฮะ นี่มันอะไรนะแผ่นดินไหว ไม่ใช่ เสียงนี่มันมาจากข้างนอกป้อมปราการ นี่มันยักษ์ไร้หัว นี่มันยักษ์ไร้หน้านี่นะ ครั้งแรกที่ monster ระดับนี้ปรากฏตัวขึ้น มันอยู่ในช่วงปีแรกที่ผู้เล่นได้เริ่มเข้าสู่โลกแห่งการฝึกตน ทำไมมันมาปรากฏตัวตอนนี้กัน หรือว่าจะมีบางอย่างที่แตกต่างจากเส้นไทม์ไลน์ที่แล้วเกิดขึ้น นี่มัน monster อะไรกัน monster ตัวนี้อยู่ในขั้นวิญญาณแรกเริ่ม มันก็คือยักษ์ไร้หน้า มันมาแล้ว พวกเราจบแล้ว พวกเรากำลังจะตาย อย่าตกใจไปสิ เราจะไม่ตายที่นี่หรอก เฮ้ย อย่างที่ข้าคิด มันไม่ได้มาหาเราหรอก เฮ้ยวงเวทได้รับความเสียหายพี่น้องชิงชวน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ดูเหมือนว่าการสั่นสะเทือนเมื่อกี้ จะทำให้วงเวทปกปิดนั้นไม่เหลือพลังงานอีกแล้ว ตำแหน่งของเราได้ถูกเปิดเผยแล้ว และพวก monster ก็กำลังจะมาโจมตีที่นี่ หากมันเป็นอย่างนี้ต่อไปพวก monster ก็จะมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ งั้นฉันก็จะต้องจัดการเจ้าพวกนี้ก่อน เร็วๆไปชาร์จวงเวทด้วยหินวิญญาณเร็วเข้าแต่ข้าเข้าใจแล้ว skill เสถียรภาพ โจมตีระยะไกลเหมาะสมมากที่จะจัดการกับพวก monster พวกนี้ skill ยิงต่อเนื่อง ประสบการณ์เต็มจำนวนค่าประสบการณ์ในปัจจุบัน 5 เต็ม 5 ความแข็งแกร่งของ host พุ่งขึ้นถึงระดับ 2 รวบรวมฉี skill เสถียรภาพรวมขั้นสำเร็จ เพิ่มเลเวลไปสู่ skill มั่นคง skill ที่พัฒนาได้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ของข้าในตอนนี้ แบบนี้ฉันก็สามารถเพิ่มเลเวลได้อย่างช้าๆ แต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลที่สุดตอนนี้ก็คือทำไมถึงมี monster อย่างยักษ์ไร้หน้าปรากฏตัวขึ้นมาข้าได้จัดการหินวิญญาณเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้วงเวทปกปิดก็คงอยู่ไปได้อีกสักพัก ข้าเกรงว่ามันจะไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิ ไม่ใช่ว่าเจ้ายักษ์ไร้หน้ามันไปแล้วหรือ เจ้ากังวลเกี่ยวกับอะไรกัน ยักษ์ไร้หน้าน่ะมันไม่โผล่มาตัวเดียวหรอกนะ มีโอกาสสูงมากที่จะมีทหารระดับสูงตามมันมาด้วย วงเวทปกปิดน่ะไม่สามารถปกปิดพวกทหารระดับสูงได้หรอกนะ ในตอนนี้ยักษ์ไร้หน้าก็คงจะค้นพบเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจะโจมตีหรือไม่โจมตีเรามันก็ไม่ต่างกัน ความรู้สึกของฉัน มันบอกว่ากำลังจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น พวกมันมาแล้ว นี่มันปีศาจโลหิตเหล็กก้ากับงูผีอัคคีไม่ใช่เหรอ พวกมันกำลังเร่งรีบไปที่อื่น แล้วก็ดูเหมือนว่าพวกมันจะไปในทิศทางเดียวกันกับเจ้ายักษ์ไร้หน้า พวกปีศาจระดับสูงทั้งหมดมันไปไหนกันแน่นะ ดูนั่นบนฟ้า นี่มันอะไรกัน ข้าเหนื่อยเหนื่อยจริงๆ ข้าเกือบแล้วแท้ๆนี่มันดูเหมือนว่าจะเป็นนกนะ เฮ้ยมนุษย์ บ้าเอ้ยนี่มันหนีไปแล้ว พวกมันเป็นมนุษย์หนีแล้วหนีแล้ว จะปล่อยให้พวก monster ที่มีความฉลาดแบบนี้หนีไปไม่ได้ ใช้ skill มั่นคง พลังงานวิญญาณบวก2พลังงานวิญญาณในปัจจุบัน3เต็ม5นี่มันคืออะไรกัน เป้าหมายกำลังมุ่งตรงไปทางใต้คำสั่งยักษ์ไร้หน้ากองทหารกลืนกินโลหิตโจมตีด้วยพลังทั้งหมดที่มีนี่มันคำสั่งลับของพวกปีศาจอย่างนั้นหรือตัวนกแปลกประหลาดนี่มันเป็นนกส่งสารอย่างนั้นหรือเนี่ยหรือว่าพวกกองทัพปีศาจต้องการจะเริ่มสงคราม นี่มันไม่น่าจะใช่นะข้าจดจำทุกการต่อสู้ในโลกแห่งการฝึกตนนี้ได้มันไม่เห็นจะมีการต่อสู้ระหว่างมนุษย์และเผ่าปีศาจ ในช่วงแรกๆเลยนี่ แต่นี่มันเหมือนไม่ใช่การต่อสู้เลยการระดมพลแบบนี้มันเหมือนการลอบสังหารผู้นำมากกว่า ต้องมาลองคิดว่าจะมีใครคนไหนหรือเปล่าในประวัติศาสตร์ที่ถูกลอบสังหารโดยเหล่า monster วันนี้คือวันอะไรนะวันที่7เดือนมิถุนายน อะไรอะ7มิถุนายนอย่างนั้นเลยอ๋อข้าจำได้แล้วนิกายศักดิ์สิทธิ์ผู้อาวุโสใหญ่ผู้เชี่ยวชาญด้านวงเวทกงซุนฉี นิกายสวรรค์ธิดาสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์หนิงยู่ฉานความตายของทั้งสองยอดฝีมือนี้จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วัน ความแข็งแกร่งของเขานั้นอยู่ระดับ top พวกเขาไม่ตายแล้วก็เผ่าพันธุ์มนุษย์ก็คงจะมีความหวังบ้างแต่ว่าระดับการฝึกตนของข้าในตอนนี้แม้แต่จะเข้าใกล้พวก monster มันก็เป็นเรื่องยากมันไม่ใช่เพียงแค่การทำลายล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์เท่านั้นที่ข้าอยากจะเปลี่ยนแปลงมันแต่ข้าก็อยากเปลี่ยนแปลงอีกหลายสิ่งหลายอย่าง การแจ้งเตือนจากระบบ player กูชินชานให้อยู่บนโลกนี้เป็นเวลา 24 ชั่วโมงในตอนนี้จะกลับไปสู่โลกปัจจุบันฮะระบบเทพสงครามสามารถพาฉันกลับไปยังโลกเดิมได้อย่างนั้นเหรอ การแจ้งเตือนจากระบบของสวมใส่ทั้งหมดได้ถูกเก็บไว้ในระบบเก็บของสามารถเอาออกได้เมื่อต้องการการแจ้งเตือนจากระบบเริ่มต้นหวนคืน ฮะ ฉันกำลังจะกลับไปงั้นเหรอ สหพันธ์เสรีสหพันธ์ช้างหนิง นี่มันงาน prom high school ของฉัน ฉันกลับมายังโลกใบนี้ก่อนที่จะเกิดภัยพิบัติ กูยินชาน นี่เสียงนี้มัน เสียเออ เพื่อนร่วมชั้น high school ของกูชินชานหลานสาวคนโตของตระกูลซู ซูเสียเออ เพื่อนของนายฉางเย่บอกว่านายมีอะไรจะบอกกับฉันไม่ใช่เหรอ ฮ่าฮ่าใช่แล้ว ชิงฉานมีบางสิ่งที่สำคัญมากจะบอกเธอ เพื่อน high school ของกูชินฉาน ฉางเย่ นี่กูชินฉานคนนั้นอยากจะสารภาพรักกับซูเสียเอ๋ออย่างนั้นเหรอ ไม่นะเป็นไปไม่ได้หรอก นี่มันจะต้องเป็นโชว์ที่ดีแน่ๆ ฉางเย่ ในชาติที่แล้วของฉัน ฉางเย่มันแทงข้างหลังฉันด้วยแหวนที่บรรจุพิษแอโฟดิซีเอ็กตอนที่ฉันสารภาพรักกับซูเสียเอ๋อด้วยฤทธิ์ยาฉันก็เลยเผลอทำอะไรที่มันโรคจิตออกไป เพราะว่าฉันทำร้ายตระกูลซูในสหพันธ์เสรีนี้ก็ไม่เหลือที่ให้ฉันอยู่อีกต่อไปฉันไม่มีทางเลือก ฉันได้ไปที่จักรวรรดิฟูชี มีแค่ตอนที่โลกฝึกตนและโลกปัจจุบันเชื่อมเข้าด้วยกันเท่านั้น ฉันถึงได้มีโอกาสมาที่นี่ ในชีวิตนี้ฉันจะไม่ทำผิดพลาดอีกครั้งเด็ดขาด ชิงฉานไม่ต้องกลัวไปหน้าอยากพูดอะไรก็พูดไปเลย เสียเออ ฉันอยากจะบอกเธอ เข้ามาดูเร็ว โชว์กำลังจะเริ่มแล้ว ฉันแค่อยากจะบอกว่าหากว่าเธอมีเวลาก็มาที่บ้านของฉัน มากินข้าวกัน เธอจะได้รับรู้ skill การทำอาหารของฉันไงล่ะ ชิน่าเบื่อจังเลย กินข้าวงั้นเหรอ แค่กินข้าวใช่ไหม ไม่มีอะไรอื่นอีกแล้วนะ เออ แค่กินข้าวนั่นแหละ ชินฉานไม่ใช่แกบอกฉันงั้นเหรอว่าแกอยากจะสารภาพรักกับสู้เสียเอออย่ามาล้อเล่นนะฉันไม่เคยจะพูดอย่างนั้นสักหน่อยนี่มันต่างจากแผนที่ฉันวางไว้เวลาที่ต้องจริงจังแล้ว ท้อตอนช่วงสำคัญซะงั้นไอ้เพื่อนที่แสนดีของนายได้ช่วยนายเถอะ เอ๊ะกูชินชานนี่มันอะไรกัน ฉันควรจะถามนายมากกว่านะ วันนี้มันคืออะไรกัน แกต้องการอะไรจากการใช้สิ่งสิ่งนี้อย่างนั้นเหรอ ไม่ นี่มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด นั่นมันก็แค่แหวนธรรมดา ในชาติที่แล้วของฉัน ฉันไม่รู้ว่าใครที่ต้องการจะคุกคามฉัน แต่ว่าในชาตินี้ ฉันจะต้องใช้การ์ดของตระกูลซูมาช่วยฉันแล้ว ถ้าแกไม่ยอมสารภาพออกมางั้นก็อย่ามาโทษฉันล่ะ ที่ต้องใช้ความรุนแรงนะ ซูหยี ซูเสียเอ๋อบริการตะแกหลี และซูหยี ฉันจำได้นะ ว่าฉันบอกให้นายเรียกฉัน เฉพาะตอนที่ซูเสียเอ๋อมีอันตรายเท่านั้น จงดูของสิ่งนี้ก่อน ฮะ นี่มันคืออะไรกัน แอโฟไดเซเอกที่แหวนนี้มันรุนแรงมาก แอโฟไดเซเอก แม้ว่าฉันจะไม่รู้เหตุผล แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ฉันจะพิสูจน์ได้ คือมีบางคนที่ต้องการรังแกฉันและก็ซูเสียเอ๋อ และสำหรับการค้นหาว่าพวกมันเป็นใคร ผมก็ต้องขอรบกวนพวกท่านทั้งสอง ฮะ หืม เอ๊ะ เข้ามานี่เด็กน้อย ชีวิตนี่มันช่างเลวร้ายนะทำไมไม่เข้ามาฝันหวานในความฝันอันดำมืดล่ะ มาตราบเท่าที่แกพูดความลับที่อยู่ในหัวใจของแกมา ฉันสามารถเติมเต็มทุกความต้องการให้แกได้ ฉันจะบอกแก ฉันจะบอกแกเดี๋ยวนี้นี่มันความสามารถการคัดสรรแห่งนภา ใช่แล้วคุณปู่หลีคือผู้คัดสรรนภา ความสามารถในการคัดสรรนภานั้นสามารถสะกดจิตผู้คนได้ คัดสรรนภาผู้เชี่ยวชาญในความสามารถพิเศษในโลกใบนี้ ไม่สามารถปลุกมันจากการฝึกตนได้ พูดมาใครต้องการจะทำร้ายซูเสียเออ ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้อะไรเลย คนคนนั้นมันใช้ออนไลน์ไอ้เขา ฉันแค่รับเงินมันมาและทำงานเท่านั้น มีบางคนชี้นำเขางั้นหรือ เขาไม่ได้รู้อะไรเลย ชิงชาน ความเป็นเพื่อนที่เราสั่งสมกันมาหลายปี ได้โปรดให้อภัยฉันด้วย ให้อภัยฉันด้วย ฉันเชื่อนะ วันนี้มันถึงเวลาที่ความเป็นเพื่อนของเราจะหายไปแล้ว ซูหยี ฉันต้องรบกวนเธอ ตรวจสอบคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ต่อไปนะ นายไม่ต้องบอกฉันหรอกนะ ชินฉาน ฉันต้องขอบคุณนายมากนะ ที่ปกป้องชื่อเสียงของฉันไว้ ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก ฉันก็ทำเรื่องนี้เพื่อตัวฉันเองด้วยเหมือนกัน ฉันรู้สึกเหมือนชินฉานจะต่างไปจากเดิมนะตัวระบบมันยังคงอยู่นาฬิกาทรายก็ได้เริ่มเดินอีกครั้ง ดูเหมือนว่าอีกสักพัก ฉันก็ต้องกลับไปยังโลกแห่งการฝึกตนอีกครั้ง ไม่รู้เลยว่าทำไม monster ในโลกแห่งการฝึกตนถึงเคลื่อนไหวแถมยังมีบางคนชี้นำฉางเย่เพื่อมาสร้างปัญหาให้ฉัน ว่าเส้นทางก็ยังไม่จบแม้ว่าจะไม่รู้เหตุผลระบบเทพสงครามมันสามารถทำให้ฉันไปยังโลกแห่งการฝึกตนและก็โลกปัจจุบันได้ไหนๆมันก็เป็นอย่างนี้ไปแล้ว ฉันก็ควรจะฉวยโอกาสจากระบบ เตรียมตัวเพื่อหยุดยั้งวันสิ้นโลก
ฝาก Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ